กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาเหรียญ25 สตางค์ ที่ ผมว่ามันเป็นค่อนข้างแปลกครับ ซึ่งมี2สีครับ ปกติเหรียญ25 สตางค์ปี 2536 นะครับ จะผลิตออกมาเป็นสีทองเหลืองครับ เป็นเนื้อทองเหลืองครับ แต่สำหรับ เหรียญนี้ครับมีเนื้อทองแดง ค่อนข้างมากกว่าสีทองเหลืองครับ ซึ่ง นับว่าค่อนข้างแปลกครับ ด้านหน้าก็จะเขียน ว่าภูมิพลอดุลยเดชครับ แล้วก็เป็นรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับ จะเป็นพระเศียรสลับนะครับ ส่วนด้านก้อย นี่ครับ เหมือนกันทุกอย่างครับ ประเทศไทยครับ พ.ศ. 2536 ซึ่งด้านหลังก็สีเป็นทองเหลืองผสมทองแดงครับ สีออกทองเหลืองทองแดง ซึ่งค่อนข้างแปลกครับ ปกติทั่วไปก็จะเป็น นี่ครับ สีนี้ครับ นี่ครับ จะเป็นทองเหลืองครับ นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทองเหลืองครับ นะครับ แต่เหรียญนี้ มีทองเหลืองกับทองแดง สีให้เราเห็นครับ นับว่าค่อนข้างแปลกครับ ไม่เคยเห็นครับเหรียญแบบนี้ครับ ส่วนขอบเหรียญ ดูครับ ขอบเหรียญก็จะออกทองแดงผสมทองเหลืองเหมือนกันครับ นะครับ ครับนี่ปี 36 ครับ